เดี๋ยวอัน พาพี่น้อยมา สบายดีและก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องและก็ท่านผู้ชมเนาะครับ วันนี้ผมก็อยู่ประเทศลาวแล้ว ผมก็มากับน้องมะลิให้น้องมะลิไอ ถือกล่องให้ มื้อนี้ผมก็เสี่ยวของมาถวายให้ วัดเนาะประเทศลาวนี่เหนือใต้ รู้จักเบิดวัดนี้เป็นวัดดังมากครับ วันนี้เฮาเสี่ยวของมา ถวายวัดก็คือแทมแทมแทม ซื้อมาจากใจกลางกรุงเทพพี่น้อง ซื้อมาเพื่อสิเอามาให้เพิ่น ปลุกเสกปลุกเสกแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องที่ว่ามาทำบุญอยู่ในวัดแห่งนี้ก็ บูชาเอาไปใส่ ใส่แขนเนาะใส่แขนเพื่อเป็นไอ้สิริมงคลเนี่ย เอาไทยก็ ซื้อมาหลายปีเนาะเนี่ย หลายก่อนที่ว่า เฮาสิ ไป ถวายให้วัดเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งอยู่ในวัดแห่งนี้เนาะว่า ไอ้ความเป็นมาแบบใดเนาะแล้วก็ตั้งสร้างมาตั้งแต่ยุคใดเนาะ เดี๋ยวเราสิให้พี่น้องไปเบิ่งรอบๆข้างว่าเป็นหยังอัน ประชาชนและก็พ่อแม่พี่น้องจึงแบบว่าชอบมาทำบุญอยู่ในวัดแห่งนี้เนาะก็ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของบ่าวไซเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะ ผมจะถ่าย รอบๆองค์พระเจดีย์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เก่ามากเลยพี่น้อง ลาว ทุก ภาคเหนือบ่ว่าสิเป็นเหนือใต้แล้วก็ ทุกๆทิศนะของประเทศลาวอะครับ รู้จักเบิดวัดพระธาตุโพน มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง เพราะว่า มันเป็นหน้าฝนมันเป็นหน้าฝนก็ อยู่ที่ประเทศลาวก็ ทำไร่ทำนาเนาะทำไร่ทำนาก็เลยแบบเขาเจ้าก็บ่ได้มากราบ ไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้เป็นข้างหน้าพระธาตุ องค์เจดีย์เก่ามากเลยพี่น้อง หลายร้อยปีแล้วตั้งแต่ยุคนู้นนะ เดี๋ยว
สบายดีพี่น้อง วันนี้เราก็มาธาตุโพน
ธาตุโพนมากราบไหว้พระธาตุเนาะ
มากราบไหว้พระธาตุศักดิ์สิทธิ์
พี่น้องคนไทยก็มาหลายเด้อวัดนี้เนาะพี่น้องคนไทยภาคอีสานมาหลายคัก แต่ว่ามื้อนี้ก็ คนก็บ่ค่อย คนก็บ่ค่อยหลายเนาะ เราสิไปถวายไอ้ อันนี้ให้ ให้วัดเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งนำกันเลย
ได้มาขอแก้บาต่อพระ หรือว่าไปทำงานทำอยู่ภายในที่บ้านในกระโชกมาล่างเบื้องอยู่เรียนเป็นคนดีที่แม่แล้วให้ลูกคนเตรียมพอเพื่อในจะมาแก้บาต่อพระคุณ อ่านักสุขของข้าเจ้าใจในองค์พระพุทธเจ้าภายในภายในนี้ด้วยสาธุสาธุสาธุขอได้สมมุ่งมาปรารถนาด้วยเถิด นาย ราชการเนาะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นจะเพิ่นจะไปแต่ว่ามันอยู่หัน
บ่แม่น เออตัวว่า อ่าระวังระวังแล้วแล้วระวังชาวนายภาษาละ แล้วแล้วก็บ่พา
เดี๋ยวอัน
ให้ลูกกำลังเตรียมให้ได้เงินจำนวนนั้นอยากขอให้คนที่เขาเป็นหนี้เป็นสินให้เพิ่น
วันนี้ผมก็ มากับน้องมะลิ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายครับ พอดีว่าจากบ้านของบ่าวไซมาที่พระธาตุ แห่งนี้ก็ประมาณ ห้าหกสิบกิโล <laughs> ทางก็เป็นทางแดงทางลูกรังฝนก็ตกเพื่อที่มาฮอดพี่น้องแต่ก็ ดันด้นมาจนได้เนาะเพื่อมากราบไหว้ที่ พระธาตุ เก่าๆที่อยู่ในเมืองลาวเราเนาะพี่น้อง สร้างมาตั้งแต่ยุคใด บ่าวไซก็บ่รู้คือกันแต่ว่าตั้ง รู้ข้อมูลคร่าวๆมาก็คือ หลายร้อยปีอะเนาะ ถ่ายรอบๆให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก่อน อันนี้วัดอยู่ที่สปป.ลาว สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวไซก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเราก็ตั้งใจเอาของมาจากประเทศไทยเพื่อมาถวายให้อยู่ในวัดแห่งนี้เนาะ วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าตั้งแต่ยุคใดเนาะอันนี้ข้อมูลก็ยังบ่ทันได้แน่ใจว่าสร้างมาในยุคยุคยุคใดหั้นนะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของบ่าวไซเนี่ยด้วยครับ